สำหรับวิตามินซีนะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันเต็มๆว่า ascorbic acid นะคะ ตัวนี้นะคะพบว่าร่างกายนั้นไม่สามารถที่จะสังเคราะห์เองได้นะคะ เราจะต้องหาผักผลไม้เข้ามาเสริมค่ะ โดยพบว่านะคะวิตามินซีนั้นจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย ดังนี้ค่ะ ทำให้ผิวของเรานั้นนะคะ เนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะทำให้ลดริ้วรอยนะคะ ความแก่ชราของเราไปได้นะคะ ช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ และยังทำให้ผิวใสไร้สิวอีกด้วยล่ะค่ะ และพบว่านะคะยังทำให้มีการสังเคราะห์ตัวคาร์นิทีนค่ะ ยังช่วยให้เราสลายไขมันนะคะ มาใช้ได้ดีทำให้เราไม่อ้วนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ MorPalmY นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านโบราณ หนึ่งร้อย ปีค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นที่ที่เคยประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เนื่องจากโบสถ์ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนั้นโดนปิดค่ะ แต่นะคะโชคร้ายก็คือว่าพอเวลาผ่านล่วงเลยไปนะคะ โดนไฟเผาไหม้ค่ะ มันก็เลยทำให้กลายเป็นบ้านร้างอยู่นะวันนี้ค่ะ ก็เลยทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสวยงามแบบนี้นะคะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่สนใจมาเที่ยวชมก็สามารถมาได้เลยนะคะที่ท่าแร่ค่ะ สำหรับวิตามินซีนะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันเต็มๆว่า ascorbic acid นะคะ ตัวนี้นะคะพบว่าร่างกายนั้นไม่สามารถที่จะสังเคราะห์เองได้นะคะ เราจะต้องหาผักผลไม้เข้ามาเสริมค่ะ ซึ่งผักผลไม้นะคะที่หาได้ง่ายตามท้องตลาดในอีสานของเรานั้นนะคะ ก็คือได้แก่พวกมะเขือนะคะ ชะอมนะคะ กระถิน แล้วก็พวกที่เป็นพวกผักกาดหอมนะคะ ซึ่งเอาไปทำสลัดนะคะ แล้วก็พวกผักโขมค่ะ อีกทั้งนะคะยังพบเช่นพวกดอกขจร ดอกอัญชัน แล้วก็บวบค่ะ คุณสมบัติของวิตามินซีนะคะ คือละลายในน้ำนะคะ เวลาที่เรากินเข้าไปปุ๊บนะคะ ร่างกายของเรานั้นจะสามารถขับออกได้ค่ะ แต่นะคะต้องบอกเลยว่าวิตามินซีนั้นนะคะ เขาจะไม่ทนต่อพวกอากาศ แสงแดด แล้วก็ความร้อนค่ะ โดยพบว่านะคะวิตามินซีนั้นนะคะจะสูญสลายหายไปนะคะ เมื่อนำไปประกอบอาหารนะคะ อย่างเช่น การที่เราผัด เราทอด เราปิ้ง เราย่างแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราโดนพวกความร้อนประมาณนี้นะคะ วิตามินซีนั้นหายไปแน่ๆเลยล่ะค่ะ และถ้าเกิดว่าเราเอาไปถนอมอาหารนะคะ อย่างเช่น เราเอาไปหมักดองนะคะ หรือว่าเอาไปตากแห้ง ล้วนแล้วแต่ทำให้วิตามินซีนั้นสูญสลายหายไปเช่นกันค่ะ โดยพบว่านะคะ วิตามินซีนั้นจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราค่ะ โดยพบว่านะคะ ตัววิตามินซีนั้นนะคะ จะช่วยในการขจัดอนุมูลอิสระนะคะ หรือสารพิษนะคะ ที่คั่งค้างอยู่ในร่างกายของเรานะคะ อันเกิดจากการทำงานของเซลล์นะคะ ที่เผาผลาญอาหารในเซลล์นะคะ เอามาใช้แบบนี้เป็นต้นค่ะอีกทั้งนะคะยังพบว่านะคะการกินวิตามินซีนั้นนะคะ จะช่วยในการบรรเทาอาการหวัดนะ แล้วก็ยังป้องกันไม่ให้เกิดโรคภูมิแพ้ได้ด้วยค่ะ ซึ่งพบว่านะคะตัววิตามินซีนั้นนะคะ จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวของเรานะคะ ให้ทำงานสู้กับโรคได้ค่ะ โดยมีรายงานการศึกษาวิจัยนะคะ พบว่านะคะมีการศึกษาเกือบหมื่นคนเลยนะคะ ที่ได้กินวิตามินซีเข้าไป พบว่าช่วยในการป้องกันนะคะ หรือชะลอการเกิดหวัด และยังทำให้คนที่เป็นหวัดนั้นหายไวขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งพบในผู้ใหญ่ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ และพบในเด็กถึง สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังพบว่าวิตามินซีนั้นนะคะ ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งค่ะ เนื่องจากว่าตัววิตามินซีนั้นนะคะ จะไปยับยั้งไม่ให้เกิดสารก่อมะเร็งค่ะ อีกทั้งนะคะ ในผู้ป่วยนะคะ ที่ได้รับการผ่าตัดนะคะ หรือว่ามีแผลโดนน้ำร้อนลวกนะคะ พบว่านะคะ ช่วยให้อาการเหล่านี้หายได้ไวมากขึ้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ ช่วยนะคะในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ทำให้ผิวของเรานั้นนะคะ เนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ทำให้ลดริ้วรอยนะคะ ความแก่ชราของเราไปได้นะคะ อีกทั้งนะคะ ในคนที่เวลาไปโดนแสงแดดเผาไหม้มาแบบนี้นะคะ ตัววิตามินซีนั้นก็ช่วยทำให้ตรงนี้หายได้ไวมากขึ้นค่ะ อีกทั้งนะคะยังช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ แล้วก็ทำให้บริเวณเนื้อเยื่อของผิวนะคะ ที่มีการเสื่อมสภาพแล้วนะคะ กลับมาทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยนะคะยังพบว่าช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ และยังทำให้ผิวใสไร้สิวอีกด้วยล่ะค่ะ ข้อที่สามนะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะคะของการดูดซึมธาตุเหล็กนะคะ ในร่างกายของเราค่ะ โดยพบว่าวิตามินซีนั้นนะคะ จะทำให้รูปแบบของธาตุเหล็กที่ร่างกายไม่สามารถดูดซึมได้นะคะ เปลี่ยนให้เป็นดูดซึมได้ค่ะ ซึ่งจะทำให้เรานั้นห่างไกลจากโรคโลหิตจางค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ ในเลือดลงได้นะคะ รวมถึงนะคะทำให้มีการลดโอกาสการอุดตันของเส้นเลือดนะคะ ที่เกิดในหลอดเลือดได้ถึง ยี่สิบ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และพบว่านะคะยังทำให้มีการสังเคราะห์ตัวคาร์นิทีนค่ะ ยังช่วยให้เราสลายไขมันนะคะ มาใช้ได้ดีทำให้เราไม่อ้วนด้วยค่ะ และข้อที่ห้านะคะ พบว่าการกินวิตามินซีนั้นนะคะ จะช่วยชะลอการเกิดโรคต้อกระจกด้วยค่ะโดยปริมาณของวิตามินซีนะคะ ที่เราแนะนำให้กินต่อวันนั้นนะคะ จะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งแนะนำให้กินเฉพาะช่วงเช้า หรือว่าช่วงกลางวันนะคะ ไม่แนะนำให้กินในตอนกลางคืนค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราไม่สามารถดื่มน้ำตามได้นั่นเองค่ะ และจะทำให้เกิดภาวะที่เราไม่อยากให้เจอเลยนะคะ ก็คือเกิดเป็นนิ่วขึ้นมาท้องเสีย หรืออาจจะมีผื่นแพ้ตามมาค่ะ โดยสรุปนะคะ ต้องบอกเลยว่าวิตามินซีนั้นนะคะจำเป็นสำหรับร่างกายนะคะ เนื่องจากว่าไม่สามารถสังเคราะห์ขึ้นมาได้เองค่ะ แล้วการที่เราจะได้รับผักผลไม้นะคะ ที่เป็นผักผลไม้ที่ยังคงมีวิตามินซีครบถ้วนนั้น บางทีก็เป็นไปได้ยากค่ะ เนื่องจากว่ามันจะต้องผ่านกระบวนการการประกอบอาหาร แล้วก็การแปรรูปอาหารทำให้วิตามินซีนั้นหายไปได้เยอะเลยทีเดียว จะทำให้ร่างกายของเรานั้นขาดวิตามินซีได้นะคะ และปริมาณที่แนะนำให้กินต่อวันนั้นจะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมค่ะ และควรกินอยู่ที่ช่วงเช้า หรือว่าช่วงกลางวันเท่านั้นนะคะ ก็จะทำให้เราปลอดภัยห่างไกลจากโรคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ